Channel8Thailand News
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับคลับใหม่มาแรง TOPONE CLUB BANGKOK ที่ได้มีการจัดงาน Grand Opening อย่างเป็นทางการในย่านรัชดา โดยคุณเสกสรรสุวรรณวงศ์ Project Director คุณศรัณย์ภักดิ์ใจประสาท Marketing Director และคุณมธุกรบุนนาค Entertainment Director ได้กล่าวถึงคอนเซ็ปต์ TOPONE CLUB BANGKOK นั่นคือ The Galactic Exploration Journey is now beginning at TOPONE ที่จะชวนทุกคนมาตะลุยอวกาศทะลุมิติจักรวาลดื่มด่ำบรรยากาศสุดล้ำน่าค้นหา ตื่นเต้นสนุกเร้าใจด้วยโปรโมชั่นจัดเต็มทุกองศา แสงสีเสียงเอฟเฟกต์ตระการตา เสมือนอยู่ในยานอวกาศที่พาท่องโลกจักรวาลซึ่งงานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
พี่ป๊อปดีกว่านะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึง Top One กันนะครับ ด้วย ทีมงานของเราเนี่ยเราทำคลับกันมาเกือบ 30 ปีกันทุกคน แล้วก็ด้วย production ที่นี่เนี่ยเรายก production ระดับโลกเข้ามาครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงสีเสียงครับผม
เพราะว่าเห็นเป็นแบบมีจอ LED
ใช่ครับอลังการครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยด้วยโควิด หรือว่าปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยอาจจะทำให้งาน festival ในบ้านเราไม่มี เราก็เลยจำลองบรรยากาศ festival เนี่ยให้เข้ามาอยู่ในนี้ ให้ทุกคนเนี่ยสัมผัสความที่เป็น festival ที่อยู่ในคลับ สามารถเที่ยวงาน festival ได้ทุกวันครับ
มีคนไทยแล้วก็มีคนต่างชาติมาร่วม ครับงบลงทุนประมาณ 200 ล้านนะครับผม200 ล้าน มัน ที่นี่รัชดาเหมือนกับแหล่งบันเทิงสมัยก่อนคอนเซปต์ก็อย่างที่ทางเพื่อนเขาบอกว่าเป็นงาน fest ที่อยู่ในไนท์คลับ ที่แรกบนถนนรัชดาครับ
มันยิ่งใหญ่มากครับจะบอกให้ก็ต้องมาดูด้วยตัวเองว่า production เขาเป็นยังไงเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาผมก็ตกใจ เพราะว่าจอ LED นี่คือยิ่งกับ festival บางทีไป festival จอ LED ยังน้อยกว่านี้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรอดูแบบว่าเต็มแบบ full function เนี่ยว่าเวลาเล่นจริงๆดีเจมาเล่นผมอยากมาเล่นเลยจริงๆ <laughs> อยากมาเล่นอยากมาเล่นครับ เครื่องเสียงเขาแบบน่าจะสนุกมากครับ
สำหรับ Top One นะฮะผมอยากจะฝากทุกคนว่าเป็นคลับใหม่ที่ ผมมั่นใจว่าน่าเที่ยวน่าเที่ยวแน่นอน ผมว่าทุกคนมารู้สึกว่าต้องว้าว แล้วก็ติดใจแน่นอนครับผมฝากด้วยครับผม
Channel8Thailand News